สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้ามื้อนี้ อากาศกำลังดีครับ บ่ได้พ้อกันโดนแล้ว หลังจากไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน มื้อนี้หยุด เมื่อวานนี้หยุด ก็เลยได้มาหาเบิ่งดักไว้ครับ ดักหนูมื้อนี้ ก็ได้หยุดในปีใหม่แล้วพี่น้อง หาอยู่หากินไปครับ ปีใหม่ไปนำ หากินไปนำครับ ดักไว้ค่ำๆ วานนี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง มาลุ้นกัน หมานบ่หมาน ไปลุ้นกันครับ หกแนงน้อยพี่น้อง ป่าหญ้าคาครับ จะหก หกคักครับพี่น้อง ไปลุ้นกันหลังแรกครับ ออกมาสัมปอบ่ออกจ้อยพี่น้อง เห็นแม่แม่เพิ่นครับ โอ้ย ออกทางไหนวะ ไปลุ้นไปอีกครับ หกคักพี่น้องเอ้ยครับ ตีนโคกตีนป่า นี่ถือจำปาทางนี้ก็เลย ห้องเพิ่นเที่ยวงามๆ ครับ หลุดหลุดเลย ผ่านได้ถือพี่น้อง โอ้ย บ่ออกมาจ้อยครับ ผ่านหลังเดียว เสด็จเลยครับ แต่ป้ายขี้ดีแกแด ดักฮอดสามหลัง จุดเดียวครับ คือบ่ถืกวะ คือพันซื่อๆ วะ ไปเบิ่งทางพุ้นครับบัดเนี่ย หกพี่น้อง ค่อยๆ ย่างกันเขาครับ ย่างแฮงบ่ได้ มื่นหญ้าคาครับ โอ้ย เพิ่นแดงครึ่งเพิ่น นี่ถืกซังบ่ บ่ออกเสือเลยครับ มันก็มาไกล ลวดเหลี่ยมแมบๆ อยู่ซื่อ พู้น ออกมาหากินขวดกินครับ หญ้าเพียงแอวล่ะพี่น้อง แสนเป็นตัวออกดีๆ ครับ พุ้นน่ะ ทางเพิ่น ไปเบิ่งทางพุ้นครับบัดเนี้ย ไปลุ้นกันไปครับ ตั้งแต่เป็นตะน้ำพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ตื่นพี่น้อง <laughs> ปวดครับ ปวด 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 เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้ว ปวด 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 เอา ปวดเอาครับบัดเนี้ย หลังนี้เห็นแต่ป้ายพี่น้อง หลังจากได้มาตัวหนึ่ง ใส่ไว้ครับ หมุนออกงอก เห็นแต่ป้ายกี่ดีนี่ นำหาครับ นำหานำกัน ตกออกมาทางนี้พี่น้อง ว่าใส่ละบู เห็นแต่ป้ายครับ ไปของหญ้าขุยฟุยฟุยฟุยใส่บุ โอ้ยพี่น้อง <laughs> นี่ไก่เพิ่นครับ นี่เพิ่นมา มา พุ้น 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 เห็นบ่พี่น้องว่า พุ้น พุ้น พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เสร็จโจรแล้วครับ เอา ปลดแล้วครับ สองแต้ม สองแต้ม พี่น้อง หลังจากได้มาสองหางแล้วครับ วอกวอกเลย ลุ้นกันอีกครับ ไปเรื่อย เป็นป้ายพี่น้อง บ่มาไกลเลยพี่น้อง บ่ออกมาทางนี้ครับ สงสัยออกทางอื่น โดนๆ จึงมาเคาะเบิ่งครับ โอ้ย อยู่ไหนกันเนาะ หกกับหกพี่น้อง หกป่าหญ้าคาครับ หน้าโคกหน้าเรา ขุนขวยเพิ่นแดงครึ่งพี่น้อง ไปลุ้นกันไปครับ โอ้ย เป็นกอไผ่เก่าพี่น้อง กอไผ่ป่าเก่าครับ กอไผ่บ้านใหญ่ โอ้ย เห็นแต่หุยฟุยหุยฟุยบ่พี่น้อง โอ้ย ฮอดบ่ของจ่อยตัวนี้ ไป ลุ้นไปเรื่อยครับ นี่ออกบอกมากันครับ ไปขี้ดีเกเด มันหกผมไม่รู้จักทางมันออกครับ ต้องเบิ่งทางมันออกดีๆ พี่น้อง ต้องห้อยหนูหน่อยเที่ยวครับ ไปเบิ่งทางมันครับอันเนี้ย อ๋อ ดิ้นตุลิงตุลิงนี่แหละครับ นี่มาห่าง งามเลยบ่ถือเถอะครับ อยู่หม่องนี้ มาเบิ่งว่านี่สิถือบ่ มีแต่พานเหรียญซื่อๆ ครับ มายามใดก็มีแต่พานเหรียญซื่อๆ สิเป็นบ่ออกทางนี้ครับ หกพี่น้อง ห้อยกดกินมุนอุยปุยครับ ถือเลยพี่น้อง นั่นจ่องงองกันครับ หนูหน่อยครับ อ๋อ ปลดเอาเดียวครับ หลังจากได้มาละสามหางครับ เดี๋ยวสามหลังสุดท้าย ไปลุ้นกัน หลังนี้ก็หนูหน่อยพลาดไปซื้อเลยพี่น้อง สามหางบิ๊กๆ เลยครับ หาอยู่หากินไปครับ ในนั้นเพิ่นห้ามมันก็ระมัดระวังเอาพี่น้อง เป็นห่วงพี่น้องทางทหารหาญชายแดนครับ สู้ๆ พี่น้อง สักมื้อหนึ่งมันต้องได้ยุติลงแล้วครับ หลังนี้ก็ซื่อๆ พี่น้องเอ้ยครับ จ่อยลอยอยู่ ผมมาไก่จ่อย ห้อยหมุนปุย ไปลุ้นหลังสุดท้ายครับ เอา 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 <laughs> มื้อนี้หมานอยู่พี่น้องเอ้ยครับ ลุ้นเบิ่งหลังสุดท้ายเหมือนกัน หลังสุดท้ายก็มีแต่พรานดีดบ่วงกันตั้งที่พะวอมันครับ มันยังบ่ นี่พี่น้อง เป็นเลขหยังพี่น้องวะ <laughs> โอ้ย เสียใจหลายพี่น้องเอ้ย เอา มาแล้วครับมื้อเนี้ย สามหลาย สามหาง จะบิ๊กๆ เลยครับ เว้นขึ้นแล้ว ก็จะได้ไปเฮ็ดงานครับ มื้อนี้จะไปมุงให้มันแล้ว ฟังเสียงบอกว่าแผ่นที่เขามื้อนี้แหละครับ เอาสามหางครับ โกโก้เลยพี่น้อง วิถีชีวิตของคนอีสานครับ ช่วงนี้ก็หลังจากเฮาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็หาหนูครับ ดักหนูแน่ หากบแน่ หาก้นปู ขุดปู ขุดหอยมาเลยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินครับ เอา โดดๆ เนี่ยปอนที่น้องพี่น้องนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ให้กำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เอา มื้อหน้ามื้อรุ่นพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ